สวัสดีครับ ผมไบร์ทสามเหลี่ยมออโต้นะครับ วันนี้ก็มาจัดให้นะครับกับ Toyota Cab Auto ของ rare หายากนะครับ พร้อมแต่ง TRD มาด้วยกับ Toyota Hilux Revo คันนี้นั่นเองนะครับผมนะ ใครที่สนใจเหมือนที่บอกนะครับ รีบโทรมาติดสายแรกที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า สาม เก้า สาม เก้า สี่ หรือ add ไลน์ที่ แอท พี โอ พี เค เค นะครับ เอาไป สาม เงื่อนไขเลย อย่างแรกออกรถวันนี้แถมเงินกลับบ้าน
หนึ่งแสนบาท
ฟังไม่ผิดครับ เท่าไหร่นะ
หนึ่งแสน
เออไม่ธรรมดาที่ไหนนะครับนะ บอกนะ ป้ายแดงเนี่ยไปออกดาวสองสามแสนนะ มาหาเราได้เงินกลับบ้าน
หนึ่งแสนบาท
ตามนั้นเลยครับพี่นะ และอย่างที่สองหรือจะเลือกขับฟรี หก เดือนเต็มก็ได้นะครับ หรืออย่างที่สามครับ บางคนบอกอุ้ยกระบะดอกเบี้ยแพง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ตลอดสัญญานะครับ แพงอยู่หรือเปล่าจ๊ะนะครับผมนะอ่ะคันนี้นะครับต้องขอบอกก่อนนิดนึงว่าถ้าในตัวป้ายแดงเนี่ยราคามันอยู่ที่ประมาณเก้าประมาณโอ้เก้าแสนกว่านะเกือบล้าน แต่วันนี้ถ้าซื้อในราคาถูกสุดก็คือ ห้าแสนกว่าบาทนั่นเองนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะครับ ตัวนี้นะครับบอดี้รอบคันเรารับประกันว่าไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้กลับใหม่แน่นอนนะครับ รูปโฉมก็จะเป็นอย่างนี้นะครับพร้อมมาพร้อมสปอยเลอร์รอบคันเฮ้ยสเกิร์ตรอบคันนะครับ มาแบบเป็นเป็นตัว TRD แท้จากโรงงานนะ ให้ดูนะครับหมึกหมึกแม็กแม็กยางๆนะ สวยแบบลงตัวครับ สีขาวด้วย rare item กระจก มาพร้อมไฟ แอล อี ดี นะครับ มาพร้อมไฟเลี้ยวนะ นี่ครับดู roll bar ครับ ยาวฮอดเพียนะครับ คุ้มค่าแน่นอนนะครับ ผมตัวนี้นะครับ สวยงามนะครับ ให้ดูเลยนี่ครับ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามนะครับ มือจับเป็นแบบโครเมียมนะครับ ฝาท้ายนะตอนเปิดนะ แล้วก็จะมีลวดลายเข้ามาให้นะครับ แต่ตัวนี้ไฮไลท์ไปดูข้างในครับ บอกเลยว่าสวยแล้วพี่จะหลงรักมันนะจ๊ะ มาบเขาให้ครับผมนะ นี่ เป็นไงพี่ เบาะหนังครับ ริมแดง อือหือตามสไตล์ Toyota Hilux Revo TRD นะครับแต่ตัวนี้นะ สวยครับเป็นตัว E นะครับผมนะ อ่ะ ก็เหมือนที่บอกนะครับ ตัวนี้เป็นตัวปี สองพันสิบหก นะพี่ สวยครับเกียร์ออโต้ชัดเจนนะ เกียร์ออโต้นะครับ บอกเลยว่าเด็ดมากจริงๆนะครับ สภาพพร้อมใช้งานเลยนะครับ ใครที่กำลังมองหารถแคปเกียร์ออโต้ห้ามพลาดคันนี้เด็ดขาดนะครับผมนะ โอเคครับ ใครที่สนใจก็เหมือนที่บอกนะครับ โทรเข้ามาเลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า สาม เก้า สาม เก้า สี่ หรือ add ไลน์ไว้ที่ แอท พี โอ พี เค เค ครับ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ อย่างนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับ เลือกคุณภาพ เลือกความคุ้มค่า เลือก
สามเหลี่ยมออโต้ครับ
สวัสดีครับ